พอลงทะเบียนภาษีเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะคะมันบอกนะคะ ในอีก 2-3 วันข้างหน้าคุณอาจจะพบว่าผู้ติดตามลดลงทั้งนี้ นะคะ ลดลงทั้งนี้เนื่องจากเรานำบัญชีผู้ติดตามที่เป็นสแปมออกจาก ช่องของคุณ โอเคเราดูต่อไปนะคะ
นะคะเพิ่งได้รับนะคะ เมลจาก The YouTube Team นะคะ วันนี้ส่งมานะคะ
ค่ะทุกคนนี่ important นะคะ important นะคะแท็กนี่ เป็นหมายสำคัญเลยนะคะ ที่ทุกคนได้รับมาเพิ่งได้รับมาวันนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการกรอกแบบฟอร์มนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ วันนี้นะคะ อ้ำ จะ มา กรอกนะคะ รายละเอียดของภาษีนะคะ ที่ทุกคนได้รับเมลเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกรอกนะคะ ไปพร้อมๆกันนี่ก็เพิ่งครั้งแรกนะคะ หากคุณเป็นครีเอเตอร์ที่อาศัยอยู่นอกสหรัฐอเมริกา โปรด เตรียมส่งข้อมูลนะคะ ใน Adsense เพื่อความถูกต้องนะคะ ประมาณนี้นะคะ Google Adsense อย่างนี้นะคะ มันก็จะโผล่ไป เราก็จะขึ้น มันจะขึ้นบัญชีให้เราเลยนะ เนี่ยค่ะก็ปกติเลยนะ แปลเป็นไทยใช่แล้ว เพราะว่าอ่านภาษาไทยออกเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะ เข้าสู่ระบบ นี่ค่ะ มันก็จะ ขึ้นมาหน้านี้เลยนะ หน้านี้ของเรานะ ต่อไปฉันจะเข้าไป นี่ค่ะ ตรงนี้การชำระเงินนะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นแรงอยู่ Creator เนี่ยมันบอกข้อมูลแบบนี้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปตรงที่ จัดการข้อมูลนะคะ ลองเข้าไปดูนะ เป็นยังไง โปรดตรวจสอบว่าคุณได้ป้อนข้อมูลภาษีเพื่อให้ ได้รับการ โอเค โปรดตรวจสอบ อันนี้มันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ครั้งแรกของอ้ำจริงๆนะคะ อันนี้คือเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะ ถ้าผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูใครเลยค่ะ ไม่ได้ดูใครเลย นี่ทำออกมาเพื่อเป็น ความรู้นะ เข้าไปสิ ครั้งแรกของอ้ำเหมือนกันอ๋อ มันต้องให้เข้ารหัสอีกรอบอ่ะ โอเค นี่นะคะ เข้ามาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะถามว่า เป็นบัญชีประเภทใดนะ เราก็ตอบไปเลยนะ บุคคลธรรมดา ถัดไป แล้วมันถามอีกเป็นพลเมืองหรือ ผู้พำนักของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ใช่พลเมืองของสหรัฐอเมริกา อะไรเนี่ย แล้วก็ถามว่าอะไรเนี่ย เลือกประเภทแบบฟอร์ม W8 จากคำตอบที่เลือกก่อนหน้านี้ คุณต้องใช้แบบฟอร์ม W8 นะ แบบฟอร์มนี้มักใช้โดยบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกันนี้นะคะ เลือกเอาอันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่รู้ละ อันนี้แหละของเรานี่แหละ เอาอันแรกเลยนะคะ มาดูนะคะ อันที่ โอเค นี่ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้ขึ้นมานะคะ ฟาเบียน เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอไปสำรวจไปเติมนะคะ เราก็เติมกันหมดเลยนะ นี่นะคะ เติมหมดเลยนะคะ อันนี้อันที่หนึ่งเนาะ โอเค อันนี้อันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเติมก่อนนะคะ พอกรอกเสร็จแล้วนะคะมือถ่ายเองนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะเมื่อเติมไปเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็มาอ่านข้อที่3เนี่ย น่าจะประมาณนี้นะ คุณอ้างสิทธิ์อะไรเนี่ย ได้สะดวกนะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนพำนักในอเมริกานะ อันที่ว่าใช่เนี่ย ผู้พำนักของประเทศที่อ้างสิทธิ์ตามสนธิสัญญากับอเมริกานี่ไม่เลยนะ นี่ค่ะ ต่อไปเลยเนาะมาหน้านี้นะ อันนี้4ตัวอย่างเอกสารแบบฟอร์มนะคะ มันก็จะโชว์อันนี้ขึ้นให้นะ ประมาณนี้แบบฟอร์มค่ะ ฉันยืนยันได้ตรวจสอบภาษีแล้วถูกต้องครบถ้วนเดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะ ตรวจสอบก่อนนะคะ เดี๋ยวจะยืนยันเนาะ ตรวจสอบก่อน กดตรงนี้เลยฮะ นี่ มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นเป็นตัวใหญ่ให้ดู เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะคะ เป็นแบบนี้ประมาณนี้นะ ลายเซ็นของคุณเขาก็ถามว่าคุณคือบุคคลที่แสดงอยู่ในส่วนลายเซ็นไหม ตอบว่าใช่เลยนะ ถัดไปเลยค่ะ อันที่6เนาะ โอเค ต่อมาอันที่6นะคะ กิจกรรม ที่ดำเนินในอเมริกาหนังสือรับรองอะไรนี่ไม่นะคะ ฉันขอรับรอง บอกว่าฉันขอรับรองว่าบริการที่มีต่อ Google หรือบริษัทเนี่ย นอกสหรัฐอเมริกาเท่านั้น และแรงงานหรือต้นทุนรวมถึง อาคารเครื่องมืออื่นๆ ใช่ ก็นอก เราไม่ได้อยู่ในอเมริกานี่หว่า แม่งอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ส่งไปดิ เสร็จยังเนี่ยค่ะ เยอะนะคะเนี่ยเยอะ โอเค เรียบร้อย เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ได้แบบฟอร์มแบบนี้เลยนะ โอ้โห เผื่อจะได้นะทุกคน เนี่ยค่ะ อนุมัติแล้วก็ตามนี้สงสัยจะ ตามนี้เลยเนาะ 30% นะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะ ก็เป็นความรู้กันไปนะคะ ใหม่ใหม่เลยนะคะเนี่ย นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะ ถ้ารับชมคลิปแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย